แม่ออนงานถักโอเคนะคะ ว่าเรามาเริ่มกันต่อเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่2ที่เราทำโซ่ห่วงไว้ที่ 80 ห่วงนะคะ เพื่อจะได้ทำ ลายสับปะรดนะคะ ทีนี้ พอเรามาถึงที่จอดแล้วก็ มาควักเอาตรงนี้ปิดเพื่อจะได้ทำเป็นวงกลมนะคะ ทำเป็นวงกลม หลังจากนั้นก็ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็ คอหนึ่งคอทำหลักนะคะ แม่อ่อนจะเรียกว่าหลัก จะเรียกว่าดอกผักกาด จะได้ง่ายดี นะคะ ห่วงหนึ่งก็ทำสามหลักนะคะ 3หลักต่อ1ห่วงนะคะ ตอนนี้แม่อ่อนก็ทำมาได้3หลักแล้วนะคะ ทำมาได้3ห่วงแล้วนะคะ ห่วงละ3หลักนะคะ ไม่ต้องทำโซ่นะคะ ตรงนี้ ขึ้นเลยนะคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็มาตักลงห่วงนี้นะคะ ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ควัก2ควัก2พันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงที่เดิม ดึงขึ้นมา ควัก2ควัก2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ควักลงไป ล้วงลงไปนะคะ ดึงขึ้น แล้วก็มาควัก2ควัก2นี่ค่ะ ห่วงหนึ่ง ทำ3หลักนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม มาทิ่มลงห่วงนี้เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ห่วงหนึ่งได้3หลักนะคะ ห่วงหนึ่งได้3หลัก นี้ก็จะเรียกว่าห่วงได้3หลัก แล้วเราก็ทำไปเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เป็นการเริ่มต้น ใครที่ยังทำไม่เป็น นะคะ แม่อ่อนก็จะมาเริ่มทำให้ดูสาธิตให้ดู พันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงไปดึงขึ้นมาควัก2ควัก2นะคะ ห่วงละ3ครั้งนะคะ ห่วงละ3ครั้ง ทำมือเบาๆนะคะ แต่ก็ให้แน่นนิดนึง นะคะ โซ่จะได้เสมอกันนะคะ โซ่หลักเนี่ยเขาจะได้เสมอกัน เราจะทำเบาเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปมันจะไม่เสมอกันนะคะ เนี่ยเราต้องทำงานให้มันงานออกมาแล้วก็จะเสมอกันนะคะ แม่อ่อนก็จะทำ มือเบา แต่ก็แน่นแฝงไว้ด้วยความนุ่มนวล คลิปนี้ก็จะมาทำ หลัก ห่วงละ3หลักก่อนนะคะ เพื่อจะได้รอบต่อไปเราจะได้มาตั้งเป็นเริ่มทำลูก สับปะรดนะคะ เริ่มทำลูกสับปะรดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตั้งแถวเขาก่อน ตั้งแถวเขาก่อน ถ้าไม่ตั้งแถวเขาก็เราก็จะงงแล้วก็จะไปไม่ได้แล้วก็ตั้งแถวก่อน แถวกันจะดีมากๆ บางคนก็ไม่ตั้งเขาก็ไม่ตั้งแถวเขาก็จะไปเลยก็ได้แต่มันเพื่อความสวยงาม นะคะทำอะไรก็ให้มันสวยเข้าไว้ก่อน พอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่เนาะทำหลัก คอหนึ่งคอห่วงละ3ครั้งนะคะ ห่วงละ3หลัก ห่วงละ3หลัก ถ้าใครมือใหม่ที่ดูแม่ออนอยู่เดี๋ยวแม่ก็จะสาธิตให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ประมาณพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็มาล้วงลงห่วง ล้วงที่1ก็ล้วงขึ้นมาแล้วก็ควัก2ควักให้เหลือ2นะคะควักอีกทีก็เหลือ2อย่างนี้นะคะก็จะเป็น1หลัก แล้วก็พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้น ควักมา ควักให้เหลือ2แล้วก็ควักมาเหลือ1อย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มล้วงลงไป ดึงขึ้นมา ควัก2ควัก2อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็น ห่วงละ3หลักนะคะห่วงละ3หลัก ค่ะ1หลักที่2หลักที่3ขยับด้วยนะคะขยับด้วยเขาจะได้แบบเสมอกันแล้วก็แน่นด้วยนะคะ พันหัวเข็มมาลง ห่วงต่อไป หลักที่1หลักที่2หลักที่3นะคะขยับนิดนึงก็จะเริ่มเสมอกันแล้วนะคะพันหัวเข็ม ห่วงต่อไป หลักที่1หลักที่2หลักที่3ขยับนิดนึงนะเห็นไหมคะเขาก็จะเสมอกันนะคะเขาก็จะเสมอกัน ไม่มีใคร โตกว่าใครไม่มีใครเล็กกว่าใครนะคะ งานเราก็จะได้เสมอกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะทุกคนต้องเอาใจใส่การถัก ก็ขึ้นอยู่กับมือแล้วก็ใจ แล้วก็สมองประสานกัน เข้าไปแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะออกมาดี งานเราถ้าไม่ดีเราต้องรื้อนะคะอย่าฝืนเพราะถ้าฝืนไปแล้วพอถัก ลึกๆเข้าไปมันก็จะเป็นแป้วในใจเรา แล้วเราก็จะ รื้อมันก็จะเสียหายงานเราจะเสียหายนะคะ ใครเห็นว่าคลิปแม่ออนมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แม่ออนด้วยนะคะกดติดตามแม่ออนด้วย เราจะได้มีแม่ออนมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอ ให้แก่ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมท่านใด เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามแม่ออนด้วยนะคะ แม่ออนจะสอนให้ถึงแบบ จบ ของงานเลยนะคะ แต่ก็จะทำเป็นคลิปเล็กๆอย่างนี้แหละค่ะคลิปละ10 นาที ประมาณนี้นะคะทำไม่ถึงรอบตรงนี้ก่อนแล้วเรามาขึ้น ดอกกันนะคะ ทำได้อยู่เนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ